สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะออกไป Universal ที่ Hollywood นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะคะรอสามีอยู่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับสามีนะคะที่ร้านปูดองนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะคะ เตรียมมานะคะ ก็จะเป็นปูดองแบบนี้เนาะเราสั่งกันไปนะคะ ก็จะได้เครื่องเคียงนะคะ ว้าว
He's still moving.
ฮะ
Still moving.
Is it moving? Where?
Yeah, see?
Oh yeah. Oh my god. Wow. Crab.
Okay, this one salmon head, okay?
อร่อยมากเลยนะคะ อืม เราไปกินกันนะคะ อืม
Show me the uni.
One second ค่ะ อู้ my อู้
Oh.
อืม
Right onto South Vermont Avenue.
เราก็อิ่มกันแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปที่ Universal Studio นะคะ หนังท้องตึงหนังตาหย่อนนะจ๊ะ แต่ยังไม่ได้ไปจ้ะ แล้วก็มีเวลาที่ Universal Studio ประมาณสัก หก ชั่วโมงนะคะ ก่อนที่เราจะไปกินอาหารอีกที่หนึ่งนะคะ ไปค่ะ
โอเคค่ะ เราก็เริ่มเข้ากันมาใน Universal Studio แล้วนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศเอ่อ shop ต่างๆนะคะ ใครอยากช้อปปิ้งซื้อของอะไรนะคะ มีให้เลือกสรรมากมายข้างในเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าต่อคิวเข้าแถวเข้าไปข้างในนะคะ เอ่อที่นี่เนี่ยจะต้องมีบัตร vaccine card นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปไม่งั้นก็จะเข้าไปไม่ได้นะคะ ใน แอล เอ ทุกที่ก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะคะ จะเป็นการแสดงสัตว์นู่นนี่นั่นโน่นนะคะ แล้วก็จะเป็นการจำลองเมืองแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรต่างๆนะคะ ที่เหมือนเราดูในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือข้างในก็จะเป็นโชว์อย่างที่เราอยากดู หรือเข้าไปก็จะเป็นเครื่องเล่น คล้ายๆสวนสนุกย่อมๆนะคะ แต่ต่อคิวนานมาก
อันนี้ก็เป็นโซนของมิเนียนนะคะ พาเข้าไปแต่รู้สึกว่าเข้าไปแล้วแบบไม่ค่อยชอบนะคะ มันจะเขย่าเขย่าทำให้รู้สึกแบบเวียนหัวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยออกมาก็จะเป็นเอ่
Studio Tour นะคะ เราก็จะขึ้นไปบนรถรางเนาะ แล้วเขาก็จะพาไปชมบรรยากาศการถ่ายทำหรือเป็นฉากการถ่ายทำหนังต่างๆนะคะ ก็จะมีหนังหลายๆเรื่องเนาะที่แบบถ่ายที่นี่นะคะ ก็จะเป็นฉาก ฉากพวกนี้นะก็จะเป็นฉากเหมือนฉากจำลองที่แบบปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะ นี่ก็จะเป็นฉากน้ำไหลลงมาเหมือนน้ำท่วมเมืองอะไรเงี้ย แต่จำไม่ได้ว่าชื่อหนังอะไรนะคะ ก็เขาก็มีขับพาไปดูนะคะ นู่นนี่นั่นโน่น ก็รู้สึกแบบเคยมาเมื่อประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วเนาะ แต่รู้สึกว่ามันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก แต่สามียังไม่เคยมานะคะ ก็สนุกดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากมานะคะ ก็แนะนำว่าก็ควรมานะคะ ก็คือแบบมันก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเนาะของ แอล เอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้เคยเห็นเงี้ย เราก็ลองมาดูเนาะ แล้วก็แบบทุกๆปีเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงปรับฉากใหม่ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ ส่วนบัตรเนี่ยประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญต่อคนนะคะ บัตรทั่วไป แต่ถ้าเกิดเราซื้อแบบ เอ่อ ที่เป็นรายปีอย่างเงี้ย เราเข้ามากี่ครั้งก็ได้อย่างเงี้ย มันก็จะถูกลงไปอีกนะคะ แต่ว่าพอดีออมกับสามีเนี่ย ไม่ค่อยได้มา แอล เอ มากเท่าไหร่นะคะ นานๆทีก็จะแวะมาเที่ยวหรือมาวัดไทยบ้าง มาซื้อของบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นเหมือนกับ เอ่อ วันวาเลนไทน์เนาะ ก่อนวาเลนไทน์ประมาณ สอง วันเนาะ ก็เลยมาเดทกันสองคนนะคะ สามีก็ชอบมาก เราก็กินกันทั้งวันนะคะ ก็ไปต่อกันด้วยบุฟเฟ่ต์เนาะ lobster ที่โรงแรม Hilton Hollywood นะคะ ส่วนตัวเนี่ยจะสองคนสากับสามีเนี่ยจะชอบกินอะไรที่แบบเป็นซีฟู้ดมากๆนะคะ คือไปที่ไหนก็จะพกน้ำจิ้มสังเกตถ้วยน้ำจิ้ม <laughs> คือจะเอาไปด้วยตลอดนะคะ แล้วก็จะอินกับอะไรที่แบบเป็นบุฟเฟ่ต์มากกว่านะคะ จะไม่ค่อยไปกิน à la carte กัน เพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนกินเยอะแล้วเราก็เป็นคนเรื่องมากอะเนาะ บางทีเราไปร้านอาหารฝรั่งบางอย่างเราก็ไม่ค่อยชอบเนาะ ไม่ถูกใจ โอเคค่ะ ก็จบทริปนี้แล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ